Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas. Ahle.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Forsaken เล่นดักด็อกนะครับ คือเป็นเกมที่เคยเล่นไปแล้วประมาณสักหนึ่งเดือนที่แล้วมั้งประมาณนั้นนะ อ่าแล้วทีนี้มันอัปเดต แล้วไม่ได้มารีวิวเลย ก็ว่าจะมารีวิวอยู่ ซึ่งสิ่งที่มันอัปเดตมา เหี้ยอะไรวะ ซึ่งสิ่งที่มันอัปเดตเข้ามาก็คือ นี่ โนริ คือตัวใหม่ ของ Forsaken มันก็เป็นแฮกเกอร์แหละมันไปหาประวัติแม่งดูเอาผมก็ไม่รู้โนริเนี่ยมันเป็นตัวที่คล้ายๆคูคิดก็คือมันปาได้แล้วก็พุ่งได้ แต่พุ่งเลี้ยวได้นะ พุ่งแรงกว่าด้วยไอ้เหี้ยถ้าโดนอ่ะมึงใช้เป็นนะนะ แล้วก็ มี skill ปาคือเป็น skill เออ เออเป็น skill Nova ก็คือ skill ปาของมันทำ damage สิบห้า เอ่อมันจะถ้าเราปาโดนอ่ะ มันก็จะดูดศัตรูเข้ามา
เลยยัดแม่
ใกล้ๆศัตรูเหี้ยเลย survivor เออ มันจะดูด survivor เข้ามาใกล้ๆตัวเรา ไม่ใช่ใกล้ๆตัวเราดิ จะสมมุติแบบ คือ พอเราปา skill นั้นไปใช่ไหม แล้วทีเนี้ย skill ตรงนั้นอ่ะ มันเป็นระเบิดตรงไหนก็ตามอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ จะโดนดูด เออ ก็คือ survivor จะโดนดูดไปตรงนั้น ใช่ แล้วอีก skill หนึ่งคือนี่ออฟ สลีวิน skill นี้จะเป็นการ warp ไป ตรงหน้าของ Survivor ก็คือ warp เข้าเครื่องอ่ะ เข้าเครื่องปั่นไฟอ่ะ warp เข้าไปงูๆเลยแค่นั้นเลยอะ ก็ดีในบางสถานการณ์ ก็มีแค่นั้นแหละ แล้วก็ที่เหลือ skin อัปเดตมันเฮียอะไรไม่รู้
คุณเคยประสบปัญหาไม่มีเพื่อนไหมครับ
Skibidi ไหม
วันนี้อาจจะเป็นวันที่แก้ปัญหานั้นก็ได้ ดูครับ ผมอ้วนน้อยตุ๊บเป่งนะครับ
เล่นด็อก
วันนี้ผมจะมาพาพวกคุณมาหาเพื่อนกันใน Discord ที่ชื่อว่า
ไหม
BRR นะครับ ซึ่งเป็น Discord ของคนที่เขาจิตไม่ดีก็คือเจ้าของดิสหรือเจ้าของช่องนี้แหละ ซึ่ง ใครอยากมาเล่นกับเขาหรือแนะนำเกมอะไรให้เขาฟังได้ เขาก็ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ ใครอยากเข้าก็ฝากเข้าด้วยนะครับ
อ่ะ Skibidi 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 Skibidi
เผื่อใครอยากมีเพื่อนเล่นหรือไม่ไปเป็นพิพะซื้อเออใครอยากมีเพื่อนเล่นก็สามารถเข้าดิสนี้ B R R
คือกูนึกไม่ออกว่ากูพูดอะไรก็ได้แค่คำว่า Skibidi
อ้วนน้อยขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เพราะว่าอ้วนน้อยต้องมากินต่อแล้วกินแซ่บบ๊ายบาย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง
โห เซิร์ฟคนน้อยจัดอ่ะไอ้เหี้ยไม่เอาไม่เอาไอ้สัตว์ไม่หนุกเซิร์ฟคนน้อย
Ê, mà
เอาล่ะผมไม่รู้ว่าผมจะได้เป็นไหมถ้าได้เป็นก็รีวิวเลย ไม่ได้เป็นก็เออกูก็ไม่ต้องรีวิวหรอกกูก็เล่นปกติของกูเนี่ย ซึ่งตัวที่ผมรักที่สุดก็คือเกตเอาไปเล่น กินเอาไอ้สัตว์เออ เออกูไม่ได้เป็นนะครับก็คือดวงกูตก ไอ้คุยเออไอ้สัตว์มาดิ มึงเจอไมสโตนร้อยกูสัตว์ไมสเติร์ก บอกเลยกูเจ๋งกูเก่งกูไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยกูตายเร็วแน่นอน เออทุกคนทุกคนคิดว่าผมควรทำคลิปต่อไปเป็นอะไรดีผมว่าจะทำผีนะอยากรู้ว่าตัวเองกลัวขนาด มีใครแนะนำอะไรได้บ้างเกมผีก็ได้นะน่าสนใจดีก็น่าเล่นอ่ะ ถึงแม้คลิปกูบางที clickbait มาหน่อยบางทีบอกอันนี้แต่กูเล่นอันนู้นกูไม่ได้ clickbait มากหรอก ยังไม่เข้าเรื่องไงก็คือ ยังไม่ได้เล่นตัวนี้ไงยังไม่ได้เล่นโนริเดี๋ยวรอได้เล่นกันเดี๋ยวกูจะสาวอะไรกูสาวไม่หยุดกูบอกแค่นั้นแหละ เออแล้วเหมือนว่าเหมือนทางของ Forsaken เขาจะบอกว่าไอ้เจสันจะไม่ได้อยู่ในเกมแล้วมันเขาจะเปลี่ยนตัวละไม่รู้โดนเรื่องลิขสิทธิ์เปล่าน่าจะไม่โดนหรอกมั้งไม่รู้เหมือนกันกูก็ไม่รู้ก็เห็นเขาบอกมา เห็นบอกมาเยอะเลย แล้ว ก็แบบยังไง สกีเอสกีแหละสกีเฮียอะไรสกีเอ้ยไม่ใช่เจสันน่ะมันเปลี่ยนโมเดลเฉยๆ แต่ไม่รู้จะชื่อเจสันเดิมไหม ก็คือเจสันน่ะไม่ได้เอาโดนเอาออกก็คือโมเดลของเจสันโดนเอาออกไปเอามาแทนเป็นโมเดลอื่นแทนของเจสัน แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเลยก็คือมันไม่ได้เปลี่ยนตัวแต่ก็ไม่แน่ว่า skill อาจจะเปลี่ยนก็อาจจะนะหรือไม่ก็ skill มันดีอยู่แล้วเขาก็ไม่เปลี่ยนหรอกไม่มั่นใจเหมือนกันซึ่งกูปั่นมาขนาดนี้แล้วฆาตกรมึงยังฆ่าไม่เสร็จดีกวะ โอ้ย โอ้ยเยี่ยมมากเพื่อน thank you thank you โอ้ยกูเกือบตายนี่ต่อไปต้องทำงานเป็นคนดีครับ เอา พี่ชายยอมแพ้เฮีย โอเคทุกคนกูชนะแล้วไอ้สัตว์เกมไม่ง่ายวะกลับมาเล่นใหม่ก็ขี้ๆอย่างนี้อะไรอีกดีก็เปลี่ยนตัวได้เฮียไม่เล่นได้อิตาลีเออกูมีนี่หว่าซื้อมาตั้งนานแล้วไม่ได้ใช้เลย skin มันก็เท่นะอิตาลีอ่ะกูอาจจะเบียวได้โกกุเซงโกกุเซงเฮียอะไรวะเป็นเฮียอะไรของกูเนี่ยถ้าเผื่อบางคนอยากรู้ทำไมผมชอบสูดขี้มูกบ่อยก็คือ ปกติอะไม่เป็นอย่างนี้หรอกเวลาทำอะไรอะแต่เวลาอัดคลิปอะแม่งจะเป็นทุกรอบเลยเว้ยก็คือแบบกูขี้มูกตันอะตันในจมูกอะเป็นไปได้ไงก็ไม่รู้อะไอ้เหี้ยชีวิตกู เอ้าแล้วกูได้เป็นไงตานี้ จำไม่ได้ อุ้ยด่านนี้ซะด้วยคิดแม่ง โอเคทุกคนเดี๋ยวมารีวิว skill เลย skill แรกเป็นการพุ่งงี้ นี่แล้วถ้าพุ่งโดนอีกรอบนึงก็ ก็จะไม่โดนอย่างนี้ไงไอ้เหี้ยตัวปลอมมาวะตัวปลอมยิงด้วย
Do you act may think
โอ้ย โอเคทุกคน ด้วย อุ้ย เจ็ดแม่หั่นยากชิบหายเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย็ดแม่ อืมโดนไอสัตว์มาอีกสักทีนึง โดนโดน อืมไอสัตว์หมุนอยู่นั่นแหละมึงอ่ะ อืมอืม อืมไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่โดน เอาไอสัตว์เจ็บเจ็บเจ็บปะเจ็บปะ ไปไหนมึงอ่ะ ไปไหนมึงอ่ะเอาแล้วกูไม่โดน กูติดเหี้ยอะไรเนี่ยฮัลโหล อ้าวตาย แม่มาโดนไงวะ จะแทงหลังกูแน่นอน เอามันวิ่งไปนู่นแล้วไอ้เหี้ย เชนี่กูต้องระวังเลย อะไรของมึงน้องอะไรของมึงน้อง อายปะอายปะเพื่อนอายปะ เฮ้ย กูตีไม่โดนเลยเย็ดแม่เอ้ยมึงตายคู่เหี้ย
Do you actually think you can defeat
โอ้ ย เอ้ย เอ้ย อืม ตายไหมไม่ตายหรือตาย หายไปไหนวะ คนหายตัดอะไรวะอยู่ดีคนหาย มึงโดนไอ้เหี้ย ตายสัตว์มึงตาย ผ่านแล้วกู ทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึง ทำเหี้ยอะไรทำทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร ทำทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร มึง ตาย ไอ้ตัวจริงอยู่เนี่ย อ๋อตัวจริงอยู่นู่นไอ้สัตว์เนี่ยมากูอีกไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกูเล่นโง่เฉยเลย เอาละครับวันนี้ผมเล่นโง่นะครับ เฮ้ยไม่โดน ควายตายโง่นั่นแหละครับโนริ ตัวกินเกียน hitbox โคตรหมาเฮียตัวเฮียกินบล็อกไกลชิบหายเลยก็นั่นแหละโนริมี skill แค่นั้นแหละเฮียก็โหดเลยแหละโหดใช้ได้เลยแหละชอบดีคือวันนี้มาสั้นๆเนี่ยไม่ได้อะไรเยอะก็เอาเป็นว่ากูพอแล้วทุกคนกูขี้เกียจก็มารีวิวแค่นี้แหละก็ขอให้สนุกนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านนั้นดูคลิปกูแล้วสนุกก็บ๊ายบายจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับไอ้คุย กดไลค์กดแชร์กูด้วยบ๊ายบาย โอ้ย